จะเอ คืออะไร
เบลูก้า
นี่เบลูก้าของพัตเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวจะ ส่งมอบ
พ่อคือเบลูก้า
เบลูก้าให้พัตเตอร์แล้วครับ อ่าหนูไปเก็บก่อน ปิดประตูด้วยครับ มาหาพ่อ อ่าเดี๋ยวพ่อจะให้เบลูก้าหนูจะเอาไหม
หนูจะเอาครับ
หนูจะเป็นเด็กดีไหม
เป็นเด็กดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกแม่ก่อน
พูดได้เหรอ
อ่าบอกแม่ก่อนว่าหนูจะเอาอะไร
หนูจะเอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรที่พ่อจะให้เนี่ย พ่อเอาอะไรให้
เป็นลูก้าครับ
มันใช่ไหม ใช่เบลูก้าไหม
ใช่
อ่า เบลูก้าอยู่ในนี้แล้วนะครับ อยู่ในนี้ไหมนะ ทำไงเนี่ย <laughs> ให้พ่อแกะให้ไหม
ครับครับ
อาจุบก่อน จึ๊ก
ครับ
ดื้อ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  จะเอ๋ คืออะไร
เบลูก้า
ทำจับแก้มอย่างเมื่อกี้อีกดิ จับแก้มอย่างเงี้ย ขอบคุณพ่อหรือยัง
ของพ่อครับ
รักพ่อไหม
ของพ่อครับ
อืมพอจะได้ของเนี่ยอะไรก็ยอมหมด น่ารักไหม
น่ารักครับ
ตัวใหญ่ไหม
นี่ตัวใหญ่ตัวเล็ก พ่อเลย
เนี่ยเนี่ยวานตัวเล็กแต่อันเนี้ยบริก้าตัวใหญ่เลยนะ
นี่อันนี้มันตัวเล็ก
เนี่ยเนี่ยอันไหนอันไหนตัวใหญ่อันไหนตัวเล็ก
อันนี้ดิตัวเล็ก
เอาอันไหน
เอาอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาให้ อืม แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแกะให้ก่อน นี่เบลูก้าของพัตเตอร์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแกะให้ก่อน มันน่ารักไหม
น่ารักครับ
อ่ะทำยังไง
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับ
สวย
ขอบคุณครับสวยๆ
ๆ อ่ะเอาโชว์แม่ดิ โชว์แม่ดิ
ไปได้เหรอ
ของ ของใคร
คาแรคเตอร์
เออ
ได้เหรอเรานะ
โอเค เรียบร้อยแล้ว
ได้ไหมท่านผู้ชมก่อน
อ่ะบายบายสิ
ได้ไหมท่านผู้ชม
เอาเบลูก้าอวดด้วย ของใครบอกด้วย
ของบัตเตอร์นะครับ
<laughs> บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ